ลึกไหมป้า
ไม่ลึกตื้น
หนาวขนาด หนาวอยู่ จริงนะ
ทุกคนดูค่ะส้มตำ นุชชิมแล้วนะ อร่อยมาก สดน้ำส้มตำ
เรียนที่ตายน้ำตาไหลจาก
เผ็ดมาก สั่งเองแท้ๆนะนี่นะ นี่เป็นคาปูชิโน่ปั่นนะคะ อันนี้เป็นลาเต้เย็นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะของนุชนะ bye bye ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อนี่นะคะ อุ๊ย นุชเดินตก มีรถไอ้นี่ด้วย รถสามล้อตั้งแต่สมัย ตอนนุชเป็นเด็กน้อยนะ เคยได้ขึ้นอยู่รถสามล้อ สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะนุชก็มาทำบุญกับแม่นะคะ แล้วก็น้องชายชวนมาทำบุญก่อนที่จะเดินทาง ไปพัทยา 7 วันนะคะเดี๋ยวพอเราทำบุญเสร็จนะคะ เราก็จะไปเดินทางนะคะ เราจะนั่งเราเดินทางด้วยกัน นั่งรถบัสไปพัทยานะคะ ค่าตั๋วรถบัสก็คนละ 445 หรือว่า 455 นะนุชจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ซื้อตั๋วไว้เมื่อวานจองตั๋วไว้เมื่อวานนะคะ เราก็จะไปอยู่พัทยากัน 7 วัน 7 คืนนะคะ ก็จะเช็คเอาท์วันที่ 12 นะคะ พอดีวันที่ 12 วันแม่พอดีเนาะก็คือเราออกเดินทางวันนี้ book โรงแรมไว้นะคะก็ครบ 7 วันวันที่ 12 พอดีก็ค่อยดูว่าเราจะกลับบ้านหรือเราจะอยู่ต่อก็ค่อยดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยานะคะ ด้วยกันเลยนะคะ 7 วันนะคะ แต่วันนี้นะคะครอบครัวก็พากันมาทำบุญนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่เราจะออกเดินทางเนาะเพราะนุชก็ไม่ได้เข้าวัดมานานแล้วนุชอยู่สวีเดนนุชก็ไม่ได้เข้าวัดนานมากๆเลยค่ะ วัดนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นสวยแล้วก็สะอาดมาก วันนี้นุชแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เสื้อตัวใหญ่ เสื้อตัวใหญ่กางเกงยีนนะคะ เรามาวัดเราต้องรู้จักกาลเทศะ อย่าใส่เสื้อโป๊อย่าใส่กางเกงขาสั้นเคารพสถานที่นะคะ เพราะว่าพระท่านก็ถือศีลนะคะ เรา แต่งตัวให้เคารพสถานที่ ถ้าไปเที่ยวทะเลนุชก็ใส่อีกอย่างหนึ่งถ้ามาวัดก็ใส่อีกอย่างหนึ่งถ้าไปที่ไหนเราก็ใส่อีกอย่างหนึ่งคือเราเคารพสถานที่เคารพบุคคลนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นุชก็จะเดินไปหาครอบครัวก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแพงพวยนะคะ วัดสวยมากอะ่ะ We are at the temple in นางรองแพงพวย แพงพวย Temple ไปทางไหน Yes ไปว่าเนาะไปทำบุญก่อนไป เราจะมาทำบุญวันพระนะคะ วันนี้ จิ๊บไปมานี่ วัดลมลื่นสวยมากเลยค่ะทุกคน วันนี้แม่พามาทำบุญก่อนจะเดินทางไปเที่ยวพัทยา We going to make the merit before we going to พัทยา with the bus trip.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละกระจกมาเลยเด้อ
จ้า
นั่นแหละบันไดนู่นแหละตะออกกันแหละ
วัดสวยมากแล้วก็สะอาดมากแล้วก็ร่มรื่นมากเลย บรรยากาศภายในวัดนะคะ It's very beautiful temple and it look very clean. It's very nice temple. ไหว้พระ
ใส่หูฟังสวดมันเอามาแบบนี้
เดี๋ยวขอตัวไหว้พระก่อนด้วยค่ะทุกคน ไป เอานี่ เอาเด็กน้อย
ยกถวายหลวงพ่อ
แล้วนี่เชือกหลังแต่มันหลุดเชือกจริงๆมันหลุด
ว่าตา ไปเดี๋ยวเราทำบุญด้วยกันนะคะทุกคน
ถวายหนึ่งถวายหนึ่ง
สาธุ
ที่นี่เลยยกไปถวาย ไปทาน ถวาย
พลาด
นะ อ่ะ จ้า คุณอ้อมคุณมา ยกน้ำถวาย นะ ตั้งใจนำถวายนะ ขอคอยไหมครับ
กวดเลย
อธิษฐานได้ไหม
ฮะ
กลับไปเลยเนี่ย
ก็กวดแล้วก็ให้คู่กรรมคู่เวรก็กวดลงลิ้น อ่ะ
กวาดแบบไม่ต้องสวดอะไรนะ
เออสวดทำไมเองก็เทแล้ว
เออแค่ที
ที่เฉยๆนะ
ก็อธิษฐานไง
เออเองอธิษฐานในใจ
นู่นตรงรากไม้นู่นไปใกล้ๆรากไม้
บอก
อ้าวจิมมี่มากดน้ำให้คู่กรรมคู่เวร
ก่อนมา
เอาจับ
อุทิศส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวรที่เราเคยล่วงเกินเข้ามา ให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ในครั้งนี้คนที่เราคิดได้ระลึกได้ระลึกไม่ได้ก็ดีให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลทุกๆท่านเด้อให้มีแต่ความสุข ให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันเด้อ สาธุ ไปอ้าวจิมมี่
ยายพ่นออกมานี่ยาย
ยานะคะ ตอนนี้นุชก็มาทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานนะคะ กับ แม่น้องชายนะคะ แล้วก็เด็กเด็กน้อยเนาะเด็กๆนะคะ วัดสวยมากเลยนะคะดูแต่แบบเป็นไม้แกะสลัก สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะร่มรื่นมาก ร่มรื่นแล้วก็สะอาดมากๆด้วยนะคะ เนี่ยปลูกต้นไม้เป็นแถวยาวอย่างเงี้ยร่มรื่นสะอาดมากๆเลยค่ะ It's the wood. It's the real wood. That come closer to show. Very nice. It's handmade. อันนี้เขาสลักแกะสลักด้วยมือนะเป็นไม้นะ อันนี้เป็นรูปยักษ์นะนั่นน่ะ
นี่วะ
เนี่ยเป็นรูปยักษ์
เขี้ยวยักษ์นะ
เออเขี้ยวยักษ์ giant Thai giant Thai giant you see the face giant face
อะไรนะ สวยดีนะ
นี่ตรงนี้สวยมากเลยประตู very nice door window ประตูสวยมาก เจอรี่เขาอยากดูนะ
อยากดูวัดบอก
เขาชอบเด้เขาชอบดูว่า
เจอรีชอบมาวัดไหม
เขาชอบสิ่งก่อสร้าง
นี่ก็เป็นมังกร
เออ ไม่ใช่มังกรพญานาค
เออพญานาค
มังกร
นี่เทวดาเลยเทวดาเทวดา
เออใช่ พระอินทร์หรือเปล่า
ท้าวเวสสุวรรณเฮ้ยไม่ใช่นั่นเป็นยักษ์
พระอินทร์ พระอินทร์
เทวดา
Very nice roof
เทวดาเทวดา
the wood roof with handmade. สวยมากเลยประตูอ่ะ ประตูสวยแกะสลักได้สวยมากๆนะคะ ดู
ใช่ใช่ชั้นหนึ่งอ่ะยักษ์ชั้นหนึ่ง
จำหน้าได้เดินผ่านมาเอาทำไมหน้าคุ้นๆวะ คนสวยนี่เองสวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ย สวยกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะเลย นี่มีเค้กด้วยนะคะครัวซอง พี่มาเที่ยว3 อาทิตย์ จ้ะ พอดีว่านี่ว่าจะไปพัทยาพาเด็กหน่อยไปเที่ยวพัทยา7 วันเดี๋ยวกลับมาคืน <laughs> พี่เปลี่ยนเฟซใหม่ไง เออ แอดใหม่วะ นี่นะคะน้องน้องคนสวยนะคะ เราเคยทำงานด้วยกันที่ร้านกาแฟนะคะ ทุกคนเดินผ่านมาเมื่อกี้แบบเอ้ยมองมาเอ้ยหนาคุ้นมากเลยก็เลยแบบ <laughs> ชะงักชะงัก จ้า พี่ทำ YouTube นะ เออ
นั่นแหละหนูก็ว่า คล้ายเหมือนที่ดูอ่ะปั่นจักรยานไปเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
<laughs> เออ หายไปเลยใช่ไหมแล้วพี่ไม่ได้ใช้เฟซมาสักพักหนึ่งอ่ะ แม่เอากาแฟอะไรล่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวตายายนะคะ อยู่ที่นางรองเด้อทุกคน ตอนที่ก่อนที่นุชจะรอวีซ่าไปสวีเดนนะคะ ก็มาทำงานอยู่ร้านกาแฟเนาะ สงสัยเป็นร้านเก่าที่เราเคยทำงานท่านี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะ กาแฟหอมนะคะ ทุกคนอยู่ติดถนนใหญ่ เดี๋ยวนุชจะลง location ให้อีกทีเด้อ นุชไม่ค่อยได้อยู่บ้านไง เลยไม่ค่อยจะเก่งเรื่องทางเท่าไหร่เนาะนี่นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวตายายนะคะเขาจะเปิดอาหารนะเขาเปิด9 โมงนะทุกคนตอนนี้8 โมงกว่าก็เลยอาหารยังไม่เปิดนะคะ ก็เลยได้สั่งเป็นกาแฟไปกินกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราเข้ามาก็ร้านก็จะตกแต่งน่ารักมากเลย ทุกคนจ๋า ดูนะคะนี่นะ นู่นนะคะ ส่วนซุ้มกาแฟก็อยู่ทางนู้นนะคะ ตรงนี้เขาก็จะตกแต่งประโคนชัยนะคะ อุ๊ยนุชเดินตก <laughs> มีรถไอ้นี่ด้วยรถสามล้อตั้งแต่สมัย ตอนนุชเป็นเด็กน้อยนะเคยได้ขึ้นอยู่รถสามล้อ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะ แบบนี้นะ แบบตกแต่งได้น่ารักนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวถ่ายรูปนะคะ ใครชอบถ่ายรูปก็มานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้ ตกแต่งแบบสไตล์น่ารักนะคะวินเทจใช่ สไตล์แบบวินเทจวินเทจอะทุกคนน่ารักดี <laughs> อันนี้เขาก็จะตกแต่งเหมือนแบบเป็นร้านตัดผมเลยนะ อันนี้เป็นซุ้มฝั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใครสั่งก๋วยเตี๋ยวเราก็มานั่งกินตรงนี้นะคะ มีข้างในด้วยนะ เป็นข้างในด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน อยู่ที่ถนนใหญ่มาง่ายมากแหละ แล้วก็จะมีมุมให้เด็กน้อยนั่งเล่นนะ ห้องน้ำนะคะ เดินเข้าไปทางนู้น แล้วก็ซุ้มต้นไม้โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มีอีกซุ้มหนึ่งก็คือค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะนี่ สเต็กนะคะอันนี้เป็นสเต็ก ร้านหอมสเต็ก เขาก็ตกแต่งได้สวยนะคะทุกคนสะอาดลานนาหนัง นาข่าว เด็กน้อยพากันนั่งรออะไรนี่ อ๋อสงสัยเขามาทำใหม่ เมื่อก่อนเป็นร้านกาแฟหอมอยู่ตรงนู้นนะ
สวยดีเนาะ ไหนไหน
กาแฟหอมที่มีจิมเคยทำงานนี่ไงมุมถ่ายรูปเนี่ย
ถ่ายรูปพยานด้วย
ใครจะถ่ายรูป
ถ่ายรูป
มาถ่ายว่าสวยเด้อมุมนี่น่ะมา
ยิ่งว่าชอบนะสวย
เดี๋ยวแม่จิมถ่ายให้
มันมุมเหมือนแบบร้านแบบนี้เลย
ต้นอะไรคือมันมีลูกด้วยดิ
ไหน
นั่นน่ะ
เออวะต้นอะไรวะ
มันมีลูกด้วยต้นอะไรคะเนี่ยมันชื่อต้นอะไรคะทุกคน
ทำไมลูกมันเป็นยังไงล่ะ
มีใครรู้ไหมคะว่ามันคือต้นอะไรมันจะมีลูกสีเขียวๆหอยมาฮะ มันเป็นไม้เลื่อยเด้อ
อันนี้เขาให้เอาหนาวมาขูดอันนี้
เออโผล่วาต้า แอนนาเบล
เออนั่น
ค่ะกับโกโก้ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ กินต่อด้านข้างนะคะ
น่ากินไหมคะทุกคน โหโกโก้ปั่นเข้มข้นมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันเป็นร้านกาแฟหอมย่างอยู่ที่นี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเจ้าของคนเดิม
แล้วก็แยกโซนเลยจ้ะแยกโซนเป็นข้างกาแฟไม่รวมกันเหมือนเดิม
อ๋อ ใหญ่ขึ้นตั้งเยอะเลยเนาะ
จ้ะพื้นที่มันเยอะจ้ะพี่
อ๋อแกใหญ่จากร้านตรงนั้นมาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ของใครคะโกโก้ปั่น
ของค่อย ของตานี่แหละ
ของตาเหรอ
อันนั้นของ
เอาไว้ก่อนเอาไปวางตรงนู้นก่อนรออยู่นี่แหละ
อันนั้น ของบักมี่
ของใครอันนี้เหรอ
ของบักมี่เลยเด้
อันนี้โกโก้ปั่น นุชสั่งเป็น คาปูชิโน่ คาปูชิโน่เย็นนะคะ ลืมค่ะ ไม่ชินในการใส่หน้ากากเพราะว่าเราอยู่สวีเดนไม่ได้ใส่หน้ากาก เดี๋ยวรอนะคะ
นั่งรอละ
นั่งรอนะคะ มุมนั่งรอสวยๆ นี่เป็นคาปูชิโน่ปั่นนะคะอันนี้เป็นลาเต้เย็นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะของนุชนะ น่ากินมากเลยอะค่ะโอเคนะเดี๋ยวเราจะกินแล้วจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกลาคนสวยก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ ไป เราจะไปจิ๊บซื้อนี่ให้แม่ อ่ะเอาตังค์ไปให้แม่ด้วย
เยอะจัง
เอา อันไหนวะ งงไปหมด อันนี้ของพี่ โอเค เฮโดโอ้ยว่าเฮโด <laughs> บายบาย <laughs> ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกาแฟ เราก็จะไปซื้อกับข้าวกินก่อนจะออกเดินทางนะคะไป อันนี้คาปูชิโน่ของหนู
ไม่ทันเวลา
คุณแม่มันนี่เฮีย ทุกคน
130 บวก 60
นี่นะคะไก่ย่างนางรองนะคะ อร่อยที่สุด
ข้าวเหนียวจะบาทจ้ะ
<laughs> เอาข้าวเหนียวจาก40 บาท นี่นะคะทุกคนถ้ามานางรองต้องกินไก่ย่างเด้อ ไก่ย่างกับปลาดุกย่างข้างในนั่นแหละ นุชจะกินตลอดเลยนะเวลามาที่นี่นะคะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
แป๊บนึงนะคะ 90 บวก 40 เป็น 130
นะคะเราก็มานั่งรอรถบัสนะคะของนครชัยแอร์นะคะสายตรงไปพัทยาเลยนะคะมานั่งรออยู่หนาทวีกิจนะ ถ้าใครอยู่แถวบุรีรัมย์นางรองนะคะก็มาซื้อตั๋วตรงนี้แหละร้านขายตั๋วมันจะอยู่ข้างๆทวีกิจนะคะก็มานั่งรอรถตรงนี้เลย กับพวกเด็กๆนะคะรอรถกันค่ะเดี๋ยวเราจะเดินออกเดินทางกันแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ยินเนาะนี่นะคะ ถนนนางรอง ทุกคนรถผลไม้ค่ะโอ้ยเราแบบผลไม้เต็มเลยสดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้ที่ไปกินกันในรถบัสนะคะ อันนี้ก็เป็นมะดันดองนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมะม่วง อันนี้ก็เป็นมะอะไรไม่รู้อันนี้เป็นองุ่นดอง อันนี้ก็เป็นมะม่วงสับแล้วนะคะ สับปะรดนะคะโอ้โห ผลไม้เพียบเลยค่ะ เอาอันนี้ค่ะแม่ค่ะ อยากกินอันนี้นะน้องไม่อยากกินมานานละ มะดันใช่ไหม
นี่อะไรมะม่วง
มะม่วง อ่อนเอาอะไร เอาอันนี้ถุงหนึ่งจ้ะ กระท้อน สับปะรด ผลไม้สดมากอ่ะน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ดูนะคะสับปะรดนะคะ เขาโปะน้ำแข็งมาอย่างดีเพราะมันร้อนไงอากาศมันร้อน ไหน
สองสับปะรดสองฝรั่งไหน ฝรั่งสดกี่ถุง ถุงหนึ่ง
ค่ะ โหน้ำจิ้มเยอะมากนะ ทุกคนเดี๋ยวนุชจะให้ดูน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มเยอะมากมีหลายเลย มีแบบหวานๆแล้วก็มีแบบกะปิแล้วก็มีแบบพริกป่นด้วยนะคะเท่าไหร่คะ
60 บาทจ้า
โอ้ยออนเลี้ยงนี่
เออขอบคุณมาก
ออนเลี้ยงนะคะ60 บาทนะคะทุกคนทั้งหมดเนี่ย60 บาท เดี๋ยวจะไปชิมมะดันอยากกินมะดัน มะดันดอง น่ากินมากมะดันดองเคยเห็นไหม
มันลามันร้องไล่สูตรที่ได้ตามไม่โลไม่รู้หรอก
เธอเคยกินไหมมะดันดอง มิมี่ คุณนายทองแดงนะคะ เขาก็นั่งรถไฟห้างเราก็ได้มาถึงพัทยาแล้วนะคะทุกคนใช้เวลาเดินทางตั้ง7 ชั่วโมง <laughs> คิดว่าจะ5หรือ6 ชั่วโมงนะคะนานมาก7 ชั่วโมงกว่าด้วยนะ ตอนนี้นะคะก็กำลังนั่งแท็กซี่นะคะกำลังจะไปที่โรงแรมนะเดี๋ยว
แรงเป็นตึกที่ช้า
ไปเจอหลานนะคะหลานมารอ
จะเรียกมาอีกแล้วเมื่ออยู่ทำมันหนีมัน
จะมาเจอหลานไม่ได้เจอหลาน4 ปีแล้วนะคะ <laughs> โอ้โหทำไมเปลี่ยนไปมากเลย
ไม่รู้มันเปลี่ยนไป
ด็อกเตอร์มินนะคะใส่แว่นตาด้วยน่ารักแต่ อันนี้เด็กกรุงเทพนี่เนี่ย เด็กกรุงเทพนี่ เรามาถึงโรงแรมแล้วเด้อทุกคนเดี๋ยวจะเช็คอินนะคะเดี๋ยวจ่ายค่ารถแท็กซี่ก่อนแป๊บนึง
ไม่เปลี่ยนไปเลย โอ้ย
ตอนนี้นะคะเราบอกว่าให้จิมมี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ยอมเปลี่ยนสักทีเด้อมันใส่คนแล้วเด้อนี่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 
ทำทรง
ตอนนี้นะคะเรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะเราก็จะพากันไปเล่นน้ำก่อน
นี่ไงเขาใช่ไหมเนี่ย
นะคะ
เขาไปแล้วนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วๆเด็กๆ
ฉันเปลี่ยนเซตก่อนใครก่อนเข้าแล้ว
นี่ดูคนสวย
จะได้ไปไหมครับพี่
ดูคนสวยนะคะนี่นะคะอันนี้คือลูกชายของเขานะคะ
โอ้ยาชอบ
ตาเขาขึ้นกล่องมากเอ้ยขึ้นกล่อง <laughs> โอ้ยเนี่ยนะคะคือแม่กับลูกนะคะแม่หุ่นดีมากสวยมากแต่ลูกหน้าเหมือนอึ่งอ่างเลย
โอ้ยกูเลิกเครียดกูเลิกมุดลาย
<laughs> อุ้ยใครว่าอยู่ในกล่องทำไมสวยแต่คนชุดขาวนี่นะ ทำไมเกิดมาสวยอย่างงี้วะตาดูหุ่นสิโอ้เซ็กซี่ slender มากเลย
จื้อเจอ
เนอะตายแล้วศพหนึ่ง <laughs>
เออ
อะไรมันลีลาขนาดนั้นละลีกางเกงอ่ะนี่นะคะสองพี่น้องนะคะคนนี้เป็นพี่นะคะคนนี้เป็นน้องนะคะเขานะคะรักกันมากนะคะทุกคนนี่นะคะเขารักกันมากเลยสองคนนี้นะคะ
เอาลง
รักกันเหมือนจะดมแบบว่าก้นกันเลยนะคะ
น้ำกินได้ไหมนี่ เอาขี้แค่เลย
ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะนุชพาเด็กหน่อยมาเล่นสระว่ายน้ำเลยวันแรกไป นี่
18 ปีแล้วมันเจอ18 ปีไว้หน้าปีก็ตาย
ลมเย็นดี ไปลงน้ำสามินเอาขาจุ่มน้ำได้ ฮะ ไม่ไปทาออนก็ได้ทาออนหน่อยยา เอาไว้นี่ เออนี่ไงที่มุมอาหารเช้าเขากินข้าวตรงนี้
ลึก ลึกไหมนะลึกไหมนะ
นั่นคือสาวมิ้นนะคะ มิ้นคนสวย ลูกสาวของพี่สาวของนุชนะคะ เป็นพี่สาวของจิมมี่นะคะ ทุกคน
เย็นไหมนะ
อันนี้ก็คือจิมมี่นะคะ จิมมี่เป็นน้องชายของมิ้นเองแหละนะ คนหนามึน
ไม่ตื่น
อันนี้ก็คืออ้อนขี้อายคือเก่า
หนาวอ่ะ
ผมผาไม่กล้าถอดชุด
โอ้หนาวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนุชจะลงน้ำแล้วอ่ะอ้อนถ่ายให้แม่หน่อย
เอาจีจะเล่นดิ
เอ้าฉันจะใส่ชุดว่ายน้ำมากราบซะนี่
เฮ้ยจิ๋วหนาวลงเรืออ่ะหนาวอ่ะ
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กล้าลงว่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะลงสระน้ำกันแล้วนะคะทุกคนมามี่ โอ๊ย มัดผมก่อน
หนาวไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยทั้งนี้เขาเห็นเราเลยเห็นขาเห็นอะไร
ตาซาลึกไหม
ไม่ลึกตื่นมาก
ตื่นเนาะ
ไม่กลัวไม่บอก
อ่อนสวยไหมคนดียัง
อืม
สวยมาก
เย็นนี่พี่จะกิน
ปวดหนาวเลยแม่
หนาวดิ
เรื่องอยู่ได้อยู่แต่ไม่ท่วมอ่ะ
เดี๋ยวมัดผมก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะไปลงน้ำได้แป๊บหนึ่งแล้วอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวค่ะ
โซคู
โอ้แม่ลิ้นหลอกกี่ปีวะน่ะ
เดินตามคนเซ็กซี่มาเลยแต่ก็
แม่ลิ้นหลอกกี่ปีวะน่ะ
จะลงสระแล้ว
โอ้
ลึกไหมป้า
ไม่ลึกตื่น
หนาวขนาดไหนโอ้เราเป็นเพราะว่าเราอยู่สวีเดนมาเราเลยไม่ว่าไม่หนาวนะเนี่ย ทูน้ำสวีเดนหนาวก็นี่เธอยังลงมาแล้ว
ใช่ แต่มันเย็นไงลมมันพัด
หนาวอยู่
จริงนะ
มีความลมพัดลมเพ
ทำไมมองไปอย่างงี้มันลึกเลย
อุ้ยไม่ลึกอยู่แค่ช่วงอกนี่สบายพอดีเลย
ไม่ ลึก
แม่ทำไมไม่เหมียว
เออ
ฮัลโหล
สิวหัวปูดว่ะ
ฮัลโหล
เขาหนาว
ตาไม่เคยว่ายน้ำเลยบอก
หนาวโคตรเย็นอ่ะ
มันตื่น เอ้ยเราโอ้ยร้อน
สดชื่น สดชื่นค่ะ มาอ้อนลงมาเร็ว อ้อนมาลง มิน
เวลี่หนาวมาก
มิน ลงเร็วเมื่อกี้เรา
โอ้ยเป็น เนี่ย
ลงเลยมีแค่เราไง คือแบบ
ว่าเนี่ย
ไม่กินบอก
มันไม่หนาวหรอกทุกคนแต่ว่าตอนเรามันพัดมามันจะหนาว
เออ
ไม่แค่เหรอปะ
ไปหนาวเลย
รอไงนะ
จิมมี่
สู้
มานี่แล้วก็มาเหยียบหลังมาถึงเรากระโดด
โอ้ยไม่ละนะเคยนี่ละ
มาไม่ มาใส่แมส
เอามาว่า
เคยเล่นไงตายแล้วเรียนไม่เป็นเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย
ท่าอะไร นี่ท่านี่แกชอบว่ะเดี๋ยวจะกระถาอะไรอย่างงี้อย่างงี้
ถ้ากบ
เนี่ยเวลาอย่างเงี้ยดึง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 เนี่ย จะกระถาอะไรของแก
อ่อน นี่หนุ่มๆเขาก็กำลังเล่นน้ำนะคะ ขณะนี้ก็
นี่ผ้าพิสดารโลก
เวลา สามทุ่มครึ่ง แล้วเด้อทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินละ <laughs> มาจะกระโดดก็กระโดดเอาจ้าเร็วๆ ป้าจะกระโดดก็กระโดดเอา ตีลังกาอะไรของมันเอาหลังฟาดน้ำ <laughs> ตีลังกาอะไรวะเนี่ย นี่นะคะเราก็มาอยู่หน้าหาดจอมเทียนนะคะ เข้ามากินสวย เรากำลังสั่งส้มตำนะคะแล้วลาบนะคะเอ้ยน้ำใช่สีน้ำตกแม่ก็สั่งส้มตำน้ำตกนะคะเดี๋ยวนะคะเราจะไปเดินดูข้างหน้าว่ามันจะมีอะไรให้เองกินเบิ่งเนาะ นี่นะคะคือคุณยายแดงทุกคนต่างก็หิวโหยแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เพลียมากนะคะตอนนี้ นี่ค่ะลมทะเล
จะได้หายเพลียไง
มีมี่ก็หิวมากเห็นแต่ลูกตา ทุกคนดูค่ะส้มตำ หนูชิมแล้วนะอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยอะแบบสุดยอดเลยรสชาติ มันก็จะมีคนให้เช่าเสื่อนะคะทุกคนตรงนี้นะคะผืนละ100 บาทแล้วท่านี้เขาก็จะมาผูนั่งกินกันที่หาดจอมเทียนแบบนี้นะคะ ลมเย็นมากเลยนะคะลมกำลังพัดเย็นมากเลย ก็จะมีปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกแห้ง เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน คนไปเช่าเสื่อหายไปแล้วนี่นะคะน้ำตกของเราแสงมันก็จะไม่ค่อยดีแล้วทุกคนตอนยืนนี่มันอยู่บนชายหาดนะ เราก็มานั่งกินอาหารกับชายหาด
มัน
ยายแดงก็กำลังซดน้ำส้มตำ
โอ้ยแดงที่ตายน้ำตาไหลจาก
เผ็ดมากสั่งเองแท้ๆนะนี่นะ
เขาตามเพชรไง
สงสารหมากับ
เขาคนตำเพชร
มันผอมเนาะหมานะ
ขนาดไม่เพชรนั่นนี่เขานะ
อุ้ยทำไมเป็นงั้น นี่นะคะบรรยากาศ
ถ้าเขาจะได้วิ่งกี่เมตรวันนี้ปานกลางเขาเนี่ย
นั่งกิน
เห็นไหม
ริมทะเล
สอบใครอีกมั้ง
ลมพัด
ถ้าว่าเพชรมีแต่พริกนั่น ไม่แรงเลย จากที่เหนื่อยๆมากินอะไรกิน
กินส้มตำริมชายหาดกันได้ทุกคน
ถ่ายไม่เฉยไม่ได้ลง
วางครับผู้หญิง
ปิกนิกริมชายหาดภาษา บ้านๆของเรานะคะ
นี่
ตอนนี้รอไก่ย่างอยู่นะคะรอไก่ย่างรอหมูปิ้งรอต้มแซ่บรอ
ยิ่งจะตามยิ่งกะปินะ
เขาแห่ต่อเทียมค่ะมากินกัน
ยำหอยนางรมรอยำปูม้ากินนี่จะหมดเลยยังไม่มาสักทีทุกคน มาแต่อยู่เขา เดี๋ยวเอาน้ำหอมมาให้พี่นกเลยนะ
พี่มันไม่ต้องหรอก
หนูไม่ได้ใส่หน้ากากไง ดังนั้นคุณนายทองแดงก็กำลังจะเดินขึ้นบันได ไปที่สระว่ายน้ำ นางแบบของเราก็เตรียมพร้อมที่จะมายืน action อยู่ตรงนี้นะคะทำมิวสิกวิดีโอนะคะ ตรงนี้สะพานสวยนะคะเนี่ย นี่นะคะ